เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรากันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังจากทางประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ล่าสุดตัวของทางดิอาซเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันกับทางเทเลมุนโดเดปอร์เตสโดยระบุชัดเจนเลยว่าตัวของเขายังคงมีความสุขดีในทีมแอนฟิลด์และเจ้าตัวก็เปิดกว้างสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราด้วย จากสัญญาปัจจุบันที่ผูกมัดเขากับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น ทั้งนี้ตัวของทางดิอาซได้รับค่าเหนื่อยกับทีมของเราที่ตัวเลขณปัจจุบันเพียงแค่ ห้าหมื่น กับอีก ห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าแรงน้อยที่สุดภายในทีมของเราเลยก็ว่าได้ อยู่ที่เพียงแค่อันดับที่ สิบห้า ภายในทีมของเราทั้งหมด นั่นจึงทำให้ตัวของทางดิอาซเองอยากจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมประมาณราว สาม เท่าตัวอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งแสน กับอีก ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลก็ชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นนี้ออกมาแล้วว่า พวกเขาก็เต็มใจที่จะยื่นข้อเสนอในการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะอย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่สุดท้ายตัวเลขจะไปอยู่ที่เท่าใดนั้น มันจะขึ้นอยู่กับผลของการเจรจาสามฝ่าย ระหว่างตัวของนักเตะ เอเย่นต์ส่วนตัวของเขาและผู้บริหารของทีมเรานั่นเอง ใช่เลยผมมีความสุขอย่างมากกับสโมสรของเรานะ ดิอาซกล่าว นับตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายเข้ามาที่นี่ ผมก็มีความสุขมาโดยตลอด และผมก็ยังคงใจเย็นกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ ผมกำลังมีความสุขกับการได้ลงเล่นให้กับทีมที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ และเราก็เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กันอยู่ด้วย ใช่เลยเรากำลังดำเนินการในประเด็นนั้นอยู่ สำหรับผมแล้วคงต้องบอกว่าการที่ผมจะได้อยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนนั้น มันขึ้นอยู่กับสโมสรและทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องจัดแจงและแต่ละส่วนมันอาจจะต้องมีการพูดคุยแยกส่วนกันด้วยซ้ำไปนะ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมยังคงใจเย็นกับสถานการณ์อยู่ ผมมีความสุขและผมก็สนุกอย่างมากกับโอกาสที่ได้ลงเล่นในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีก นี่คือสถานการณ์ณปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับอนาคตของผม ในในก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง หลังจากเขาเพิ่งย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามาคุมทีมของเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และนั่นก็เป็นการเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่กุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ของเรามาอย่างยาวนานถึง เก้า ปีด้วยกัน แรกเริ่มเดิมทีตอนที่สล็อตเพิ่งจะย้ายเข้ามากุมบังเหียนทีมของเราใหม่ๆนั้น หลายคนจะมีการตั้งแง่เลยด้วยซ้ำไปว่าผู้จัดการทีมคนนี้จะสามารถนำทีมของเราประสบความสำเร็จได้จริงๆหรือ เพราะเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่าชื่อชั้นของทางสล็อตณเวลานั้นไม่อาจจะสามารถมาเทียบชั้นกับทางคล็อปได้เลย จนบางคนมีการตั้งแง่ไปเลยด้วยซ้ำไปว่าทีมของเราอาจจะเข้าสู่ยุคมืดหรือเป็นช่วงที่จะต้องถอยหลังลงคลองแล้วหรือไม่อย่างไรกัน ตัวท้ายที่สุดตัวของทางสล็อตก็ได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือของเขาได้เห็นอย่างชัดเจน จากการที่สามารถจะนำทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทั้งๆที่มันเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกถึง สี่ นัดด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นข้อพิสูจน์ถึงผลงานของเขาได้ดีที่สุดจากการกระทำของเจ้าตัวเอง และมันก็ยังเป็นการช่วยให้เขากลายมาเป็นเพียงกุนซือคนที่ หก เท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถจะประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันทีในฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำงานบนแผ่นดินแดนผู้ดี อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมของเราดังกล่าวข้างต้น และจากนั้นก็มีการคุมทีมลงสนามในสองเกมบิ๊กแมตช์มาติดๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี หรือแม้กระทั่งเกมกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเกมที่ไม่ได้มีผลใดๆกับทีมของเราแล้ว จากนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นภาพของตัวทางสล็อตเดินทางไปที่เกาะอิบิซาในประเทศสเปน ที่ซึ่งเขาก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของเจ้าตัวและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่นั่น ก่อนที่มันจะมีการปล่อยคลิปวิดีโอดังกล่าวออกมาแชร์กันสนั่นสื่อสังคมออนไลน์กันเลยทีเดียว นั่นถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาพักเบรกอย่างแท้จริงของทางสล็อต เพราะกว่าที่เขาจะมีโปรแกรมนำทีมของเราลงเล่นนัดต่อไป ก็ต้องรอจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ในการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทำให้ในตอนนี้ตัวของทางสล็อตสามารถจะพักผ่อนในช่วงวันหยุดของเขาได้อย่างเต็มที่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่แล้วตัวของทางเทรนต์ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการแล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราจากสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะสิ้นสุดลงตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และมันก็จะเป็นการยุติความสัมพันธ์ของเขากับทีมของเรายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีอีกด้วย แรกเริ่มเดิมทีเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนของเขาก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน ทั้งในตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะการังกัปตันทีมของเราและโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่ต่างก็จะหมดสัญญากับทีมตอนช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ท้ายที่สุดทั้งฟานไดค์และซาลาห์ดังกล่าวข้างต้นก็ตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปอีกคนละสองปี ซึ่งผูกมัดพวกเขาไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่าคนเดียวที่ตัดสินใจอำลาทีมของเราไปจริงๆ ก็คือตัวของทางเทรนต์ดังกล่าวข้างต้น และล่าสุดแม้กระทั่งตัวของทางฟานไดค์ก็มีการออกมายอมรับระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีเลยว่า จนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของเขาเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถึงต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรของเราไป สำหรับผมแล้วมันไม่มีที่ไหนเลยนะ ที่ดีกว่าทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอีกแล้วฟานไดค์กล่าว แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้มันก็จะเป็นซัมเมอร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราด้วย เพราะมีความเชื่อมั่นในสโมสร และผมก็เชื่อมั่นในผู้คนที่มีอำนาจการตัดสินใจว่าพวกเขาจะตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ในฐานะแชมเปี้ยนมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะกับการป้องกันแชมป์แต่ผมก็เชื่อว่าเราจะเสริมทัพเข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อทำให้ทีมของเราสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งตารออยู่เลยนะ มันน่าตื่นเต้นมาก และมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นว่าลิเวอร์พูลของเราจะก้าวเดินต่อไปอย่างไร เมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และการตัดสินใจของเขาตัวของทางฟานไดค์ก็มีการตอบกลับมาแบบเพียงสั้นๆว่า สำหรับผมแล้วผมก็ไม่เข้าใจความคิดของเขานะ เรื่องนี้คุณคงต้องไปถามตัวของเขาเองฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย ในๆก็มีการเปิดประเด็นมาเรื่องราวการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากเกมการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมของเราก็มีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก่อนที่จะลงเอยได้ผลเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง โดยที่ทีมของเราออกนำไปก่อนถึง สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนที่สุดท้ายจะมาเจอทีเด็ดของทางทีมเยือนตามตีเสมอกลับมาได้ อย่างไรก็ตามในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นเอง ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็มีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง เพื่อเปิดทางให้กับทางคอนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ ทว่าอาร์เนอร์สล็อตก็มีการปรับหมากส่งเทรนต์ลงมาในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ของการแข่งขัน และเจ้าตัวเองก็ถูกแฟนบอลของทีมเราโห่ใส่จากการที่เขาตัดสินใจจะทิ้งทีมของเราไปหลังจากจบฤดูกาลนี้อีกด้วย แม้กระนั้นหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวเราก็ได้เห็นภาพของการที่ตัวมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่จอมแท็กติกของทางฝั่งเดอะกันสเนอร์นั้นมีการเข้าไปสวมกอดและพูดอะไรบางอย่างกับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยจนทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือขึ้นมาว่าสิ่งที่ตัวของทางอาร์เตต้าได้พูดกับอาร์โนนั้นก็คือคำว่าขอให้นายโชคดีที่เมืองมาดริดนะ เรื่องดังกล่าวถูกแชร์กันไปสนั่นสื่อสังคมออนไลน์จนประเด็นนี้ก็ถูกนำมาสอบถามกับตัวของทางอาร์เตต้าถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยเพียงแต่มีการเข้าไปพูดแสดงความยินดีกับนักเตะทุกคนของลิเวอร์พูลที่สามารถจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาครองได้ต่างหาก เพราะมีการแสดงความยินดีกับนักเตะทุกคนสำหรับเรื่องนั้นนะเพราะผมเชื่อว่าพวกเขาสมควรที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วอาร์เตต้ากล่าว พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดนะและผมก็มั่นใจด้วยว่าพวกเขาทำงานกันอย่างหนักกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ดังนั้นพวกเขาสมควรที่จะได้ฉลองตำแหน่งแชมป์แล้วและพวกเขาก็สมควรจะได้รับการแสดงความยินดีด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่าทางเรอัลมาดริดจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวทางเทรนต์ก่อนกำหนดเพื่อหวังที่จะได้ตัวเขาไปลงเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนหน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดทางซาเวโซเฮโคนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้เรอัลมาดริดก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการเพื่อดำเนินการในเรื่องดังกล่าวแม้ว่ามันจะมีการพูดคุยเล็กๆน้อยๆไปบ้างถึงความเป็นไปได้ในเบื้องต้นแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆออกมาอย่างเป็นรูปธรรม เรอัลมาดริดยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อขอเซ็นสัญญากับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการติดต่อมาหาทางลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการจะดึงตัวแบ็คขวารายนี้ไปเล่นให้กับพวกเขาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในเดือนหน้านะโซเฮโคโพสต์ในหน้า X ส่วนตัวของเขาอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็มีการออกมาประกาศเมื่อวันจันทร์ที่แล้วว่าเขาจะอำลาทางลิเวอร์พูลไปเมื่อเขาหมดสัญญาลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เขากำลังจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แต่พวกเขาก็ต้องการที่จะได้ตัวเขาให้ย้ายทีมมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนเลยเพื่อให้เขาสามารถจะไปลงเล่นได้ในทัวร์นาเมนต์รูปแบบใหม่ของทางฟีฟ่าที่มีการขยายทีมแข่งขันเป็น สามสิบสอง ทีม มาดริดจำเป็นจะต้องยื่นข้อเสนอเข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะหากหวังจะให้เขาไปลงเล่นทันเกมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มที่สหรัฐอเมริกาพวกเขามีการโทรไปหาทางลิเวอร์พูลเมื่อวันจันทร์ที่แล้วตอนกลางคืนเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนมีการประกาศเรื่องการอำลาสโมสรของเขาตอน สิบโมงเช้า พวกเขาหาลือถึงการย้ายทีมของเขาตั้งแต่เนิ่นๆแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ได้รับการต้อนรับแบบไม่เป็นมิตรจากบรรดาแฟนบอลที่แอนฟิลด์ตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเสมอกับทางอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสอง นอกจากนี้เรอัลมาดริดยังต้องการจะได้ตัวทางชาบี้ อลองโซเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของพวกเขาแทนที่ของทางคาร์โล อันเชลอตติในตอนที่พวกเขาจะบินไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อเตรียมการสำหรับเกมนัดเปิดสนามกับทางอัลฮีลาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่เมืองไมอามี่อลองโซเองก็มีการออกมาประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเขากำลังจะอำลาทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เพราะหนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางอันเจโร สตินเลอร์มิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรม้าขาวสตุตการ์ดและถึงขั้นที่ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็มีการออกมายืนยันด้วยว่าทีมของเราแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริง ล่าสุดทางฟาเบียนโวเกมุนผู้อำนวยการกีฬาของทางสตุตการ์ดก็มีการออกมายืนยันเลยว่าพวกเขาไม่ได้ปิดกั้นโอกาสการย้ายทีมของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการติดต่อทาบทามตัวของนักเตะอย่างเป็นทางการเข้ามาจากบรรดาผู้บริหารของทางลิเวอร์พูล เราไม่อยากจะปิดกั้นโอกาสความเป็นไปได้ใดๆของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะโวเกมุนกล่าวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของทางสตินเลอร์ แต่มันยังไม่มีการติดต่อเข้ามาทั้งอย่างเป็นทางการในทางตรงและทางอ้อมด้วยจากทางลิเวอร์พูลถึงเรื่องของทางอันเจโรจนกระทั่งถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงยืนยันแผนการที่จะใช้งานเขาต่อไปนะแม้มันจะมีกระแสข่าวออกมามากมายเช่นนั้นแต่เรายังไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลหน้าโดยไม่มีทางอังเจโล เขาพัฒนาขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะและสามารถจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาในเวทีระดับนานาชาติได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีความสนใจในตัวเขาเข้ามา แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสใดๆที่มันจะเกิดขึ้นได้นะเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการเข้ามาเท่านั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมของเราตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ถูกทีมของเราวางเอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่จะดึงตัวเข้ามาแทนที่ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่กำลังจะอำลาสโมสรของเราไป ล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยปัจจุบันเขาเองก็ทำงานให้กับทาง Sky Sport เวอร์ชันภาษาเยอรมัน และเจ้าตัวก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลของเรามีการพูดคุยกันระดับสูงในการคว้าตัวทางฟริมปงเข้ามาเสริมทัพในทีมแอนฟิลด์ไปแล้ว เข้าใจว่าลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการไล่ล่าตัวทางเชเรมี่ฟริมปงนะ การพูดคุยระดับสูงได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา รายละเอียดเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลกำลังตามมา และเนื่องด้วยการที่เขาสามารถที่จะย้ายทีมได้ มันทำให้ณปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกระดับท็อปสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับความเป็นไปได้ที่จะถูกดึงตัวเข้าไปแทนที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ตัวของทางฟริมปงเองก็กำลังวางแผนสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะ วิงแบ็กทางฝั่งขวาวัย ยี่สิบสี่ ปี สามารถที่จะย้ายออกจากทางเลเวอร์คูเซ่นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ถูกระบุเอาไว้ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบถึงสามสิบสี่ ล้านปอนด์ มาฟังคำยืนยันจากทาง Sky Sport เยอรมันถึงความสนใจของทีมเราในตัวของทางเชเรมี่ฟริมปรงกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย ก็จะขยับมาดูสื่อสายหงส์อย่างทางเดฟโอซีคอปกันบ้าง หลังจากพวกเขามีการทำสกู๊ปพิเศษยืนยันออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของทางฟริมปรงได้เดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีนัดที่จะเข้าพูดคุยกับบรรดาผู้บริหารของทีมเราที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬา และรวมไปถึงทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเพื่อพูดคุยระหว่างที่จะปิดดีลการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้ให้ได้ เดฟโอซีคอปสามารถเปิดเผยรายงานข่าวพิเศษได้เลยว่าการไล่ล่าตัวทางเชเรมี่ฟริมปงของทางลิเวอร์พูลนั้นได้ถูกเร่งเครื่องขึ้นมา โดยที่ทางตัวแทนของนักเตะได้เดินทางกลับมาที่สหราชอาณาจักรอีกครั้งเพื่อเปิดการพูดคุยกับทางผู้บริหารของทางแอนฟิลด์ เดฟโอซีคอประบุ เรามีการรายงานข่าวเรื่องนี้ตั้งแต่มีการพูดคุยกันเป็นวันแรก และการพูดคุยก็จะดำเนินการต่อในวันนี้ด้วย สิ่งที่สำคัญก็คือมันมีการเจรจาขั้นสูงกันไปแล้ว และในตอนนี้เราก็สามารถยืนยันได้เลยว่าสิ่งต่างๆกำลังถูกดำเนินการไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการที่ตัวนักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ สามสิบห้า ล้านยูโร โดยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรดังกล่าวข้างต้นนั้น สามารถที่จะผ่อนจ่ายได้ถึง สี่ งวดด้วยกันอย่างที่เรามีการรายงานข่าวกันออกไปแล้ว ซึ่งทำให้ทางลิเวอร์พูลจะมีช่องว่างในการจ่ายเงิน ซึ่งจะสามารถทำให้พวกเขานำงบประมาณในส่วนนี้ไปลงทุนกับแคนดิเดตคนอื่นๆต่อไปได้ตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ